ลูกตัวที่เลี้ยวออกแล้วยุบ
สวัสดีครับนะสวัสดี FC Tong Biotec ครับผมนะครับนะมื้อนี้พามาเบิงสุดยอดแม่พันธุ์นะครับนะที่ให้ลูกดีมีผลงานชัดเจนนะครับนะลูกออกมานะครับนะถือว่านะฮะนะสุดยอดสายหูนะครับนะ นี่เลยคือนาโนนะครับนะตัวนี้นะฮะลูกของฟีนิกซ์นะครับนะประเภทใบต้องพูดถึงนะครับนะฮะ ความกว้างความยาวนะครับนะ ทรงนะครับนะสุดยอดโคนกำกลางบานปลายก้อยนะครับนะตามสโลแกนวัว งามนะ วัวงามตามสมัยนิยมเลยนะครับนะฮะ นี่ออกลูกได้ ถึง2 เดือนนะครับนี่นะครับนะฮะนี่เราอยู่กับหมอเอกหมอเอกสวัสดีครับผม
ครับ
นะหมอเอกคนดูแลงัวอยู่นี่ทั้งหมดนะฮะของเสียลินนะครับนะผู้ดูแลฟาร์มเลยนะของเอกชัยฟาร์มนะฮะของเสียลินนะฮะวันนี้พามาเบิ้งนะครับนะฮะนาโนนะครับนะแม่ของสกายวอล์กนะครับนะหลายคนเห็นแล้วนะครับสกายวอล์กนะครับนะลงไปนะครับนะถือว่า <laughs> นะครับทั้งภาพนิ่งทั้งคลิปนะครับนะหลายคนก็เห็นไปแล้วนะสำหรับสกายวอล์กนะครับนะไม่มีข้อสงสัยนะ นี่นะครับนะเบิ้งครับนะฮะ แม่ขนาดนี้นะครับนะให้ลูกมานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับนะ เงาดีครับนะประเภทว่าสายหูเรารู้กันนะครับ ตัวนี้นะครับนะฮะใบเงาดีครับนะ เงากักซากเลยตัวนี้นะครับ ใหญ่พอนะหลังนี่เป็นกระดานเลยเป็นหัวโบสนะ ตัวนี้นะครับ โบสยักษ์นะครับใหญ่หลีครับนะเป็นหัวใหญ่ หลังนี่เป็นกระดานเลยนะครับ เป็นแผ่นเลยนะเยี่ยมโตดี นี่เป็นลูกสาวฟีนิกซ์นะครับตัวนี้นะครับ ลูกสาวฟีนิกซ์นะ ที่หูยาวแบบสุดเขตประเทศไทยอีกตัวหนึ่ง นะครับนะความยาวนี่นะครับนะไม่ต้องพูดถึง นะครับนะยาวแบบลากดินลากยานะครับแบบนี้เหลือกินเหลือใช้นะหูยาวกากสักนะครับ นะยาววิลีครับตัวนี้นะครับ ให้ลูกมากอะนะฮะอภิมหาหูตัวหนึ่งนะฮะสกายวอล์กนะฮะออกมานะครับนะสกายวอล์ก นะแม่พันธุ์แม่บอกแบบนี้นะครับนะให้ลูกไม่มีผิดหวังนะตัวนี้นะครับนะพิลินเล่าแบ่งมาจากนะครับนะคอกของเสียดอนนะเสียดอนคอกข้างถนนนะครับนะเสียดอนคอกข้างถนน นะอำเภอสังขบุรีนะครับนะจังหวัดชัยนาทนะศูนย์รวมนางงามนะครับนะ ของเมืองชัยนาทนะครับนะเสียดอนข้อข้างถนนนะครับนะ งัวงามนะครับนะคุณภาพดีได้รู้จักแล้วจะรักเองนะครับนะ ตอนนี้งัวที่เหลืออยู่นี่นะครับนะฮะแม่บักวอกนะครับนะเหลือมาได้จากคอกปีดอนเลยนะครับเพราะว่าอยู่นั่นเป็นงัวที่นะครับนะคุณภาพดีนะครับนะเบื้องใบตัวนี้นะ ใบหลายเหรียญ
เอาอะไร
นะ
หนู
เจ้าหนูน้อยสกายวอล์กลูกเขานะครับนะประเภทหูเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะนะสุดยอดนะตัวนี้นะครับสกายวอล์กนะครับ
ยิ้ม ยิ้มโชว์หน่อย
หูยาวดีนะปาน หัวตัวได้ถึง2 เดือนนะประเภทหูเนี่ยเรียกดัมโบเลย นะหูยาวสุดๆนะตัวนี้ แม่เขาตัวนี้นะครับ ไอ้ทำไมจะมาหาแม่ลูกเนี่ย ไม่อยากมาหาแมวไหม
มาแต่ ถ้าเปิดประตูออกไม่ต้องเปิดประตูแม่ครับ
เหรอกินนมเก่งไหม
เข้าได้แล้ว กินดีครับ
เหรอ
กินจนแข็งหมดครับ
อ๋อตัวเห็นใบนะ
กินจนแม่ยอม
เหรอกินนมเก่งมาติมันก็ใหญ่ไว้ละเนี่ย
นมแม่ดีเลย
สุดๆนะตัวนี้นะครับนะ นาโนนะครับนาโน นะครับนะแม่ของสกายวอล์กนะครับ สกายวอล์กนะหูยาว ได้พอได้แม่นะ แข็งแรงนะสกายวอล์กนะอยู่ข้างในนะ อยู่ในคอกสกายวอล์กแข็งแรงดีนะ ต้นเห่าดุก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 มากนะสกายวอล์กนะครับ มวนสุดยอดนะ ครับนะโอ้ อ๋อ ตัว สุดยอดสายหูดีพี่น้องครับนะ เอาลงมาทิ้งหูมา ลงมา นี่พี่น้องครับนะบอกให้ตัวนี้นะพี่ลิ้นนะเปิดราคาไป320,000 บาทเนี่ย320,000 บาทนะตัวนี้นะครับนะหูยาวกากสากตัวนี้นะครับ นะ ที่สุดของสายหูนะ ประเภทหูสุดๆนะครับนะตัวนี้นะครับนะเบื้องใบครับนะ อลังการงานสร้าง ตัวนี้นะใบอลังการงานสร้าง นะขวัญใจสายหูอินดูบราซิลเนี่ยนะฮะเบื้องใบครับ ตัวนี้นะเปิดราคา320,000 บาทนะครับนะตัวนี้นะครับ นะปานวาดนะสวยบาดใจนะครับ ประเภทใบนี่ผมบอกเลยนะครับนะตัวนี้เป็นหัวสาวนะครับนะหัวสาวนะครับนะล้อผสมตัวนี้นะครับนะ ใบอลังการมากนะครับใบอลังการมากนะครับ ไว้ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่นะตัวนี้
320,000ครับต่อรองได้
300,000ต่อรองได้ สนใจติดต่อเบอร์อะไรนะ
081ครับ
ครับ
876 1199
อีกครั้งหนึ่งครับ
081 876 1199ครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ปานวาดครับ
ปานวาด โอ้นะครับนะฮะ เอาปานวาดมาหันมานะอยู่คู่กับน้องช่อนะครับนะ ประเภทใบนะสุดยอดอลังการตัวนี้นะครับ นะ อลังการงานสร้าง อยู่หูน้องช่อนะตอนนี้หูยาวน้องช่อไปแล้วนะครับนะ มาลูกมา ไปมา นี่นะน้องช่อนะวัวยักษ์เนี่ย ยักษ์ใหญ่เนี่ย อ๋อ นั่นคือนาโนนะครับนะ ปานวาดมาเหมือนกัน นะครับนะปานวาดนะครับ320,000 บาทนะครับนะหูยาวกากซากนะครับ มาลุกมาอู้ หูยาวดีครับพี่น้องครับ หูยาวดีครับ สุดๆนะครับเบิ้งครับเบิ้งใบ สุดยอดนะตัวนี้ 320,000 บาทนะครับนะ ผู้ใดมักมาเลยมาเลย นะครับ เอาไปรูปนี้ดีเลยท่านี้ ปกเลย ไว้ส่งสัญญาณหน่อยให้มันหันหน้าฝั่งนู้น
นี่นะเร็ว
มา โอ้ สุดยอดนะครับ มาอีกครั้งหนึ่ง
นี่มานี่เออ
320,000 บาทนะครับ หูยาวกากซากนะครับนะหูยาวกำลังช่ออีกตัวนี้นะครับ ปัดใส่กันละนะครับ นะใบย่อยใบบางนะครับนะทรงสวย นะครับนะเบิ้งครับลำโตยาวปานรถไฟนะครับนะ320,000 บาทนะครับ นะมาดูมา ขาอดนะครับนะหัวขนาดนี้นะครับนะไม่ได้หาได้ง่ายนะ หูยาวแบบนะปานพองัวเลยครับนะครับ ทรงสวยมากนะครับเอาไปผสมเลยนะครับนะเป็นสาวเต็มโตละนะครับ นะโอ้ยาวมาก อ๋อ มาไว้ท่านี้ยืนสวยมากเลย เอาไว้อ่ะไว้ทำสัญญาณไป นะช่วยกันทำมาหากิน นะครับนะฮะก็จะได้รูปสวยๆว่าธรรมดานะครับ เอายกขึ้น เอาลุกมา เอาหูทิ้งหูทิ้งเร็ว ยกขึ้นนิดนึง ป๊าดเถอะนะฮะ หูยาวกักซากที่ลีนะตัวนี้ นะ บอกแล้วนะครับนะมันจะมาเปิดราคางัวนะครับนะหูยาวกากซากนะหูยาวกว่าน้องช่อถ้าไม่แน่จริงนะครับนะฮะว่ากล้าเทียบกับน้องช่อนะครับนะฮะมันต้องยาวจริงๆนะครับนะถึงกล้านะถึงกล้าไปเทียบกับน้องช่อนะอันนี้หมออีกวันนี้หมออีกอยู่ตรงนี้ มันเลียวน้องหมออีกแล้ว ไปช่อไอ้ปลายมัดมานะ
เร็วเร็ว
อ๋อ โอเคพี่น้องครับนะผู้ใดสนใจนะครับนะ โทรหา เซลินนะครับนะตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับนะราคา 320,000 บาทนะครับนะต่อรองได้อารมณ์ศิลปินนะครับช่วงนี้นะครับนะช่วงเล้ามาขายเล้ามาขายเด้อนะครับนะฮะไม่วันแล้วจะขายตลอดดิ นะครับนะ เจ็ดใบนะสุดๆนะฮะ นี่ ใบอลังการมากนะ นะใบหญ้าของน้องช่อไปแล้วนะ ล้ำหน้าพี่ช่อไปแล้วนะ นี่น้องช่อนะ นี่น้องช่อ เป็นไงบ้างลูก เนี่ยเรือกระบาลนะสุดๆนะน้องช่อนะคมกริบนะ เบื้องหลังนะ วัวยักษ์ตัวนี้น้องช่อนะครับนะ หลังนี่เป็นนะ สันนอกนะเบื้องแนวสันหลังนะครับนะตั้งตรงนะเอาสาดไปปูนอนได้เลย นะน้องช่อนะครับ โอเคครับผมนะครับนะแล้วพบกันนะครับนะครับผู้ใดสนใจโทรหากิ่งกลางนะครับนะ กิ่งกลางหาเสียลิ้นนะครับ นี่ นะ สุดยอดนะครับเนี่ย เหตุหูเงากากสากนะครับ สกายวอล์กนะอยู่ไกลกำลังเล่นอยู่ นะ หลังกระดานเลยนะครับ โอเคครับนะฮะพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ